สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับสำหรับวันนี้กลุ่มโบราณคดีสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา ขอพาทุกๆคนมายังตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตั้งใจจะพาทุกคนมาชมภาพสลักบนเพิงหินนะครับ ที่พบกันมาก็หลายปีแล้วนะครับ แต่ฐานข้อมูลเราเนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตข้อมูล เดี๋ยวเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับสำหรับการเดินทางนะครับ ถ้าท่านใดที่มีความสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมแหล่งโบราณคดีผาจันแดงนะครับ ก็ให้ขับรถตั้ง GPS มาจอดไว้ที่บริเวณวัดผาจันแดงนะครับ แล้วก็ต้องเดินตามทางไปอีกระยะทางประมาณ 500 เมตร ไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทางนี้ควรมีการประสานกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก่อนเดินทางเข้าสู่แหล่ง ครับตอนนี้เรามาถึงเพิงหินผาจันแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้นะครับ พี่ป้อมนพสินบุญล้อมนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยจากกลุ่มโบราณคดีนะครับกำลังช่วยกันเอาวัชพืชแล้วก็ดินโคลนออกนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียดของภาพสลักนะครับ ที่พบบริเวณผา ตอนนี้ภาพเขียนสีของเราเริ่มมีความชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ป้อมนพสินบุญล้อม นักโบราณคดีชำนาญการจากกลุ่มโบราณคดีของเรานะครับ ช่วยอธิบายภาพสลักที่เราพบด้วยครับ เดี๋ยวรบกวนพี่ป้อมด้วยครับผม
หลังจากทำความสะอาดเพิงผาเสร็จแล้วนะครับ ก็พอจะเห็นร่องรอยของภาพ ที่มีลักษณะของการสลักลงไปในเนื้อหินเบื้องต้นภาพรวมตรงนี้จะเห็นเป็นภาพเรขาคณิต
เขียวไม่ออก
ในรูปทรงของภาพสามเหลี่ยมนะครับอย่างที่เห็นทางขวาสุดก็จะเป็นสามเหลี่ยมหนึ่งภาพนะครับสามเหลี่ยมสองภาพ สามเหลี่ยมสามภาพสี่ภาพ ห้า หก นะครับกลุ่มนี้เป็นมีสามเหลี่ยม ประมาณ6ภาพนะครับเท่าที่พอเห็นได้ ถัดไปเล็กน้อยเป็นกลุ่มที่สองก็จะมีภาพ รูปทรงเดียวกันนะครับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน หนึ่งภาพ สองภาพ แล้วก็สามภาพ นะครับ บริเวณ กลุ่มนี้ถัด ไปเล็กน้อยจะเป็นกลุ่มที่สาม ซึ่งมีลักษณะที่ ไม่เหมือนการสลักเป็นรูปทรงที่ชัดเจน ลักษณะคล้ายการใช้เครื่องมือทำให้หินโค้งเว้าเข้าไป ในเนื้อหิน ครับ ซึ่งมีร่องรอยทั้งแนวตั้งและแนวนอน หนึ่งภาพสองภาพสามภาพ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าภาพด้วยกัน นะครับ ก็ยังคงต้องวิเคราะห์อีกทีว่าเกิดจาก เครื่องมือหินชนิดใดกันแน่ นะครับ นี่ยังมองเห็นได้ไม่ชัดเนื่องจาก ลำธารด้านบน จากบ่อน้ำผุดธรรมชาติยังคง ไหลมาตลอดเวลานะครับ ยังไม่เห็นรูปทรงผ่านทะลุน้ำไปได้ชัดเจนมากนักแต่ถ้าเห็นก็จะเป็นรอยเส้น ที่ตัดกันเป็นทรงสามเหลี่ยมเหมือนกัน นะครับ แต่รอยมันจะ ดูตื้นๆไม่ลึกเท่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะครับก็คาดว่าน่าจะ สึกกร่อนไปจากร่องรอยการไหลของน้ำที่ไหลลงมาตลอดเวลา นะครับ กลุ่มที่ห้า กลุ่มที่ห้าเป็นภาพค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ กลุ่มที่ห้าก็ยังคงรูปร่าง ภาพสลักทรงสามเหลี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ลักษณะสามเหลี่ยมค่อนข้างจะ ซ้อนทับกันไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่นะครับทำให้ภาพดู ซ้อนทับกันอยู่หนึ่งภาพ สองภาพสามภาพสี่ภาพด้านบนนะครับห้าภาพ นี้ก็ยังมีอยู่ นะครับยังแยกเบื้องต้นได้ประมาณ 5-6 ภาพ นะครับ แล้วก็เลยไปสุดด้านทางด้านซ้ายมือก็ยังมีสามเหลี่ยม อยู่ หลายภาพเหมือนกันนะครับแต่ลายเส้นค่อนข้างจะ ทับซ้อนกันอยู่ทำให้แยกมิติของสามเหลี่ยมยังได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่โดยรวมเป็นภาพ ที่มีการใช้เครื่องมือในการสลักให้เป็นร่อง ในรูปทรงสามเหลี่ยมอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามผอ.กิติพงศ์นะครับผอ.กลุ่มโบราณคดีนะครับถึงข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับผอ.ว่ามีข้อสันนิษฐานว่าอย่างไรบ้างครับ
เที่นี่นะครับก็สันนิษฐานว่าเขาคงมาใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำซับอ่ะแล้วก็เลยมาทำ ภาพสลักเอาไว้นะครับจากลักษณะเครื่องมือลักษณะลายที่ปรากฏอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมือที่น่าจะเป็นเหล็กแล้วแหละหรือเป็นโลหะ นะครับแต่ก็น่าโลหะก็น่าจะเป็นเหล็กแหละเพราะมันมีความแข็งพอที่จะ เซาะไปในเนื้อหินได้เรื่องลายค่อนข้างจะเรียบ นะครับก็ ประมาณอายุเริ่มต้นก็น่าจะช่วงเลทแล้วล่ะน่าจะเข้ายุคประวัติศาสตร์แล้วก็น่าจะไม่เกิน2,000หรอก
ไปถึง 2,000 ปีนะครับ
น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าดูจากลักษณะของเครื่องมือที่ทำลวดลายเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเหล็กมันไม่ใช่ภาพเขียนสี นะครับก็อันนี้ก็จะ ไอภาพที่การทำลายลงไปบนหินเนี่ย ในภาคอีสานอ่ะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีที่แถวภูผายนที่สกลนครถ้ำช้างสีที่น้ำพองขอนแก่นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นลายลงบนหินแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ารูปร่างอาจจะทำเป็นรูปคนละแบบนะครับก็สันนิษฐานว่าก็น่าจะอยู่ในช่วงเดียวกันแหละก็คือยุคเหล็กแล้วที่เรามีเครื่องมือเหล็กใช้นะครับส่วน ว่ามันจะกำหนดอายุที่แน่นอนเนี่ยมันต้องมีผลการศึกษาที่ทางวิทยาศาสตร์ประกอบอีก นะครับ ซึ่งก็ต้องทำการศึกษากันต่อไป เนื่องจากว่าไอ้ลักษณะของแหล่งที่พบอะครับมันเป็นตาน้ำที่มีน้ำผุดมาตลอดปีซึ่งอันนี้เราทำงานได้ยากหน่อยแล้วก็ไม่ได้เตรียมเครื่องมือมานะครับก็ คราวหน้าเนี่ยเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือจะมาทำการ คัดภาพนะครับว่ามันเป็นภาพอะไรกันแน่คือบางทีเราดูด้วยตาเปล่าแบบนี้ มันก็ยังเรียงรูปไม่ได้ว่ารูป โดยรวมอ่ะเขาพยายามสื่อสารอะไรแล้วก็มีรูปอะไรบ้างนะครับครั้งหน้าก็ ต้องคัดลอกลายออกไปนะครับ อันนี้ทำการศึกษาก็ มันเนื่องจากมันไม่ใช่ภาพเขียนสีอะครับมันจะใช้วิธีการ เติมสีเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับคือการคัดลอกภาพจะได้ผลมากกว่านะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ที่ประจินละออพงศ์นะครับสมาชิกอบตหมู่ที่11บ้านภูดินพัฒนานะครับ
ใช่
อยากสอบถามพี่ประจินนิดนึงครับว่าภาพสลักที่เราพบเนี่ยเราพบมานานหรือยังครับพี่
ก็คือ ตั้งแต่ผู้อาวุโสอยู่ในบ้านหมู่บ้านนี้ผมไม่รู้แต่ที่ผมรู้ตั้งแต่ผมอายุ17ปี ผมมาเจอ
17ปี
ด้วยกับตัวเอง มากับหลวงพ่อตอนนั้นผมบวชเป็นสามเณร พอดีหลวงพ่อมา พักอยู่ที่นี่จะหาแหล่งน้ำที่เพื่อจะใช้ในการอุปโภคบริโภคใช้ในการประกอบของสงฆ์ แล้วมาเจอในจุดนี้ เจอด้วยตัวเองครับผมเจอด้วยตัวเองจริงๆตั้งแต่อายุ17ปีนะครับผมตอนนี้ผมอายุ50ผมก็ไม่คิดว่าทางราชการจะมาติดตามขนาดนี้นะครับผมไม่คิดเลย
ครับก็ ดั้งเดิมร่องรอยดั้งเดิมเนี่ยมีเป็นภาพสลักเป็นรูปแบบอะไรบ้างครับ
ก็แบบนี้แหละครับเท่านี้
ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมเลขาคณิต
ครับ ครับ
ในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วมีสภาพการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเยอะไหมครับ เท่าที่พี่ประจินสังเกตดู
เท่าเดิมครับเหมือนเดิม
เป็นร่องรอยเหมือนเดิมเลยแต่แค่มีคราบตะไคร่เนื่องจากว่ามีน้ำตก
ครับร่องรอย ใช่ครับใช่
ไหลลงมา
ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
พบร่องรอยภาพสลักบนเพิงหิน เพิงผาและผนังถ้ำอยู่หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นเพิงหินภูอ่าง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพบร่องรอยการสลักภาพสามเหลี่ยมมีเส้นแบ่งตรงกลาง ถ้ำเลขาคณิต อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู สลักเป็นภาพลายเส้นเลขาคณิตรูปร่างต่างๆ ถ้ำผาลาย ภูผายน อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร สลักเป็นภาพคน ต้นไม้ สัตว์อย่างกวาง วัว และควาย และภาพลายเส้นเลขาคณิตประกอบกัน ถ้ำพระด่านแล้ง สลักเป็นภาพมือ และลายเส้นเลขาคณิต และถ้ำม่วง สลักเป็นภาพลายเส้น โดยทั้งสองแหล่งนี้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร
ด้วยภาพสลักเหล่านี้ต้องใช้เครื่องมือเหล็กในการสลักภาพ จึงสันนิษฐานว่าภาพสลักที่พบทั้งหมดคงเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน
นับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยเหล็กเป็นต้นมา นำภาพสลักที่พบมาเปรียบเทียบกับภาพสลักที่พบจากเพิงหินผาจันแดง จะเห็นว่าภาพสลักจากเพิงหินภูอ่าง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี และภาพสลักที่พบจากถ้ำเลขาคณิต อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู มีลักษณะคล้ายกับภาพสลักที่พบจากเพิงหินผาจันแดงมากที่สุด เนื่องจากสลักเป็นภาพลายเส้นเลขาคณิต ซ้อนทับต่อเนื่องกันตลอดทั้งแนวเพิงผาและเพิงถ้ำ